بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการอ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีม บินอับดุลซอมัด ตอนนี้เป็นการนำอ่านจากหนังสือ เก้าสิบเก้า พระนามอันไพจิตรของอัลลอฮ์ พร้อมคำอธิบาย เขียนโดยอาจารย์สะอัดวารี จัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ ดาซี ดอท คอม และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่านจากหนังสือ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า พระนามอันไพจิตรของอัลลอฮ์พร้อมคำอธิบาย เขียนโดยอาจารย์สะอัดวารี จัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ ดาซี ดอท คอม และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่านพระนามที่ เจ็ดสิบห้า พระนามที่ เจ็ดสิบหก พระนามที่ เจ็ดสิบเจ็ด พระนามที่ เจ็ดสิบห้า อัลอาลียู ผู้ทรงสูงส่ง อัลลอฮ์คือผู้ทรงสูงส่งในทุกด้าน ทั้งอาตมัน ซาต คุณลักษณะ และสถานะของพระองค์ พระนามที่ เจ็ดสิบหก อัลอาลา ผู้ทรงสูงส่งยิ่ง อัลลอฮ์คือผู้ทรงสูงส่งที่สุด ทรงสูงส่งเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่มีผู้ใดสูงส่งกว่าพระองค์ พระนามที่ เจ็ดสิบเจ็ด อัลมุตะอาลี ผู้ทรงสูงส่ง อัลลอฮ์คือผู้ทรงสูงส่งเกินกว่าจะต้องพึ่งพา หรือต้องมีหุ้นส่วน ทรงสูงส่งเกินกว่าที่พวกปฏิเสธกล่าวหา ทรงสูงส่งเกินกว่าจะมีผู้ใดเสมอเหมือนกับพระองค์ คำอธิบายเพิ่มเติม คุณลักษณะจากพระนามนี้มาจากคำว่า อัลอูลู แปลว่า สูง สูงส่ง พระนามที่หนึ่ง อัลอาลี ปรากฏในอัลกุรอานแปดครั้ง พระนามที่สอง อัลอาลา ปรากฏในอัลกุรอานสามครั้ง พระนามที่สาม อัลมุตะอาล ปรากฏในอัลกุรอานหนึ่งครั้ง พระองค์ทรงกล่าวว่าวะฮุวัลอาลียุลอาซีม และพระองค์นั้นคือผู้ทรงสูงส่ง ผู้ทรงยิ่งใหญ่ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยห้าสิบห้า ร็อบบิกัลอาลา จงแซ่สองสดุดีพระนามแห่ง ผู้อภิบาลของเจ้า ผู้ทรงสูงส่งยิ่ง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอาลาอายะที่หนึ่ง อาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะติลอะกบีรุลมุตะอาล ผู้ทรงรอบรู้สิ่งลี้ลับและสิ่งเปิดเผย ผู้ทรงเกรียงไกร ผู้ทรงสูงส่ง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัรรอดอายะที่เก้า นักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลอาลีเป็นพระนาม นักวิชาการทั้งสิบห้าท่าน รายชื่อตามที่ปรากฏในคำนำ นักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลอาลาเป็นพระนาม หนึ่ง อิบนุมันดะ สอง อิบนุฮัซมิน สาม อิบนุวาซีร สี่ อิบนุฮะญัร ห้า อิบนุอุซัยมีน หก อัลริดวานี เจ็ด อันคุส แปด บินนาซิร เก้า บินวะฮัฟ สิบ อัลอับบาด นักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลมุตะอาลเป็นพระนาม หนึ่ง อัลวาลีด สอง อัสซุนอานี สาม อิบนุอุซัย สี่ อิบนุฮัซมี หก อิบนุฮะญัร เจ็ด อัลบัยฮะกี แปด อิบนุอุซัยมีน เก้า อัลริดวานี สิบ อันคุส สิบเอ็ด บินนาซิร สิบสอง บินวะฮัฟ สิบสาม อัลอับบาด อัลลอฮ์คือผู้ทรงสูงส่ง ทรงสูงส่งกว่าทั้งปวง ทรงอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือกว่าพระองค์ สิ่งต่างๆล้วนอยู่ใต้อำนาจ และการปกครองของพระองค์ อัลอาลี พระองค์ทรงสูงส่งทางอาตมัน ซาต หรือตนของพระองค์ พระนามของพระองค์ คุณลักษณะของพระองค์ และการกระทำของพระองค์ พระองค์ทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง สิ่งอื่นอยู่ใต้การควบคุมของพระองค์ พระองค์ทรงสูงส่งกว่าทุกสิ่ง สิ่งอื่นต่ำต้อยกว่าพระองค์ อัลอาลา มุสลิมไม่เทิดทูนผู้ใดให้สูงกว่าพระองค์ ไม่นำคำสอนใดมาวางไว้เหนือคำสอนของพระองค์ ไม่นำกฎหมายใดมาวางไว้เหนือกฎหมายของพระองค์ มุสลิมเราอ่านพระนามนี้ในขณะที่เรากำลังสุญูดก้มกราบต่อพระองค์ เพราะพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งที่สุด คู่ควรกับการที่เราก้มกราบพระองค์โดยใช้อวัยวะที่อยู่สูงที่สุดของเราวางไว้กับพื้นที่ต่ำที่สุด เพื่อแสดงความรักต่อ พระผู้ทรงสูงส่งที่สุด ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา ความว่า มหาบริสุทธิ์แด่พระผู้อภิบาลของฉัน ผู้ทรงสูงส่งยิ่ง ดุอานี้มาจากหะดีษ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษเจ็ดเจ็ดสอง สถานะหะดีษซอฮีฮ์ อัลมุตะอาลคำว่าอัลมุตะอาลมาจากคำว่าตะอาลาที่มุสลิมเราใช้กันบ่อยว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่ง หากใช้กับมนุษย์หมายถึงทำตัวสูงส่ง ทำเชิด ไม่มองหรือไม่ยอมพูดกับคนที่ต่ำต้อยกว่า แต่หากใช้กับอัลลอฮ์พระองค์ทรงสูงส่งอย่างแท้จริงอยู่แล้ว พระองค์ทรงสูงส่งเกินกว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยบ่าวคนใดทรงสูงส่งเกินกว่าจะอธรรมต่อบ่าวของพระองค์ พระองค์ทรงสูงส่งเกินกว่าจะมีภรรยาหรือมีบุตร วะอันนะฮูตะอาลาจัดดูร็อบบินามัตตะคซะศอฮิบะตะวะลาวะลาดะ และความจริงนั้นความยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าของเรานั้นทรงสูงส่งยิ่ง พระองค์ไม่มีภริยาและไม่มีบุตร พระองค์ทรงสูงส่งเกินกว่าจะมีผู้ใดเหมือนกับพระองค์ ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นจากอัลกุรอานซูเราะห์อัชชูรออายะที่สิบเอ็ด พระองค์ทรงสูงส่งเกินกว่าที่พวก ที่ตั้งภาคีกล่าวหาพวกเขากล่าวหาว่าพระองค์มีภาคีอื่นร่วมกับพระองค์ด้วย แต่พระองค์ทรงสูงส่งเกินกว่าจะมีภาคีเหล่านั้น ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัมมายะกูลูนะ อุลูวันกะบีรอ มหาบริสุทธิ์แห่งพระองค์และพระองค์ทรงสูงส่งเหนือกว่าสิ่งที่พวกเขากล่าวอย่างมากมายนัก จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอิสราอายะที่เจ็ดสิบ สี่สิบสาม ก็ อานะอะนะชุรกา อามิลอามัลันอัชรกะฟีฮิมะอีฆอยรีตะรักตุฮุวะชิรกะฮู อัลลอฮ์ผู้ทรงจำเริญทรง นั้นมีความสามารถล้นพ้นเกินกว่าจะต้องอาศัยหุ้นส่วนใดดังนั้นผู้ใดทำความดีโดยในนั้นเขาได้ตั้งภาคีอื่นต่อฉันด้วย แก่ภาคีของเขา โดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษสองเก้าแปดห้าสถาน อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน พระองค์ทรงปรีชาสามารถเหนือทุกสิ่ง พระองค์จะอยู่ที่ใดก็ได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ไม่มีสิ่งใดเป็นข้อจำกัดของพระองค์ พระองค์ทรงอยู่บน ในแบบที่ไม่ต้องพึ่งพามัคลุกใดและไม่เหมือนกับมัคลุกมัคลุกใด หลักฐานจากอัลกุรอานพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์ในแบบที่คู่ควรกับความสูงส่งและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างใดทั้งสิ้น ผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์และยอมสยบต่อพระองค์อย่างแท้จริงต้องเชื่ออัลลอฮ์มากกว่าที่จะเชื่อมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะเมื่ออัลลอฮ์กล่าวย้ำไว้ถึงเจ็ดครั้งในอัลกุรอาน และเรายังจะไปตีความปฏิเสธสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้ได้อย่างไร อายะที่หนึ่ง อินนะร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตะอัยยามินซุมมัสตวาอะลัลอัรช ยุอชิลไลลันนะฮาร ยัตลุบุฮูฮะซีซัวัชชัมซวัลกะมรวันนุญูมะมุซัคคราติบิอัมริฮิ อะลาละฮุลคอลกุวัลอัมร ตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีน แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นคืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินภายในหกวัน จากนั้นทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์พระองค์ทรงให้กลางคืนครอบคลุมกลางวันในสภาพที่กลางคืนไล่ตามกลางวันโดยรวดเร็ว และทรงสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และหมู่ดาวถูกควบคุมให้เป็นประโยชน์ตามพระบัญชาของพระองค์ พึงรู้เถิดว่าการสร้างและกิจการทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของพระองค์เท่านั้น มหาบริสุทธิ์อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก อายะที่สอง อินนะร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตะอัยยามินซุมมัสตวาอะลัลอัรช ยุดับบิรุลอัมร มามินชะฟีอินอิลลามินบะอดิอิซนิฮิ ซาลิกุมุลลอฮุร็อบบุกุมฟะอ์บุดูฮ์ อะฟะลาตะซักกะรูน แท้จริงพระผู้อภิบาลของท่านคืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินในเวลาหกวัน และพระองค์ทรงประทับบนบัลลังก์ ทรงบริหารกิจการไม่มีผู้ให้ความช่วยเหลือคนใดเว้นแต่ต้องได้รับอนุมัติจากพระองค์ นั่นคืออัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของพวกท่านพวกท่านจงเคารพภักดีต่อพระองค์เถิด พวกท่านมิได้ใคร่ครวญกันดอกหรือ จากอัลกุรอานซูเราะห์ยูนุสอายะที่สาม อายะที่สาม อัลลอฮุลลซีรอฟะอัสสมาวาติบิฆอยริอามัดินตะรอนะฮาซุมมัสตวาอะลัลอัรช วะซัคครอัชชัมซ ยัจรีลิอัจลิมมุซัมมายุดับบิรุลอัมรยุฟัศซิลุลอายาติละอัลละกุมบิลิกาอิร็อบบิกุมตูฟินูน อัลลอฮ์คือผู้ทรงยกชั้นฟ้าทั้งหลายไว้โดยปราศจากเสาค้ำจุนซึ่งมองซึ่งพวกเจ้ามองเห็นมันแล้วทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์และทรงให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทุกสิ่งโคจรไปตามวาระที่ได้กำหนดไว้ทรงบริหารกิจการทั้งหลายให้ชัดแจ้งเพื่อพวกเจ้าจะได้เชื่อมั่นในการพบพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า จากอัลกุรอานซูเราะห์อัรรออดอายะที่สอง อายะที่สี่อัลเราะห์มานุอะลัลอัรชิสตวา ผู้ทรงเมตตาทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์จากอัลกุรอานซูเราะห์ตอฮาอายะที่ ห้า อายะที่ห้าอัลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎวะมา ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا พระผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่มีอยู่ในระหว่างทั้งสองนั้นในระยะเวลาหกวัน จากนั้นพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์คือผู้ทรงเมตตาดังนั้นจงถามผู้รู้จริงเกี่ยวกับพระองค์จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่ อายะที่หก อัลลอฮุลลซีคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎวะมาบัยนะฮุมาฟีซิตตะอัยยามินซุมมัสตวาอะลัลอัรช มาละกุมมินดูนิฮิมินวะลียวะลาชะฟีออัฟลาตะซักกะรูน อัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ในระหว่างทั้งสองในเวลาหกวัน และพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์ สำหรับพวกเจ้านั้นไม่มีผู้คุ้มครองและผู้ช่วยเหลืออื่นจากพระองค์ และพวกเจ้าไม่ได้ใคร่ครวญบ้างดอกหรือ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัสซัจญะดะห์อายะที่สี่ อายะที่เจ็ด ฮุวัลลซีคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตะอัยยามินซุมมัสตวาอะลัลอัรช ยะละมุมายะลิจุฟิลอัรฎวะมายัครุจุมินฮาวะมายันซิลุมินัสสมาอิวะมายัอรุจุฟีฮาวะฮุวะมะอะกุมอัยนะมากุนตุมวัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูนบะซีร พระองค์คือพระผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินในระยะเวลาหกวัน และพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์พระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่เข้าไปในแผ่นดินและสิ่งที่ออกมาจากแผ่นดิน และสิ่งที่ลงมาจากฟากฟ้าและสิ่งที่ขึ้นไปสู่ฟากฟ้า และพระองค์ทรงอยู่กับพวกเจ้าไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใด และอัลลอฮ์นั้น ทรงเห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำมีหลายสิ่งที่ลงมาจากพระองค์คัมภีร์ต่างๆบรรดามาลาอิกะฮ์ลงมาในคืนไลลาตุลกอดร หรือตามคำบัญชาของพระองค์ วะฮาซากิตาบุนอันซัลนาฮุมุบารักุนฟัตตะบิอูฮุวัตตะกูละอัลละกุมตุรฮามูน และนี่แหละคือคัมภีร์ที่มีความจำเริญซึ่งเราได้ให้คัมภีร์ลงมายังเจ้าจงปฏิบัติตามคัมภีร์นั้นเถิดและจงยำเกรงเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความกรุณาเมตตา มีหลายสิ่งที่ขึ้นไปหาพระองค์คำพูดที่ดีอามัลการงานที่ดีวิญญาณคนที่เสียชีวิตบรรดามาลาอิกะฮ์ ขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่านขึ้นไปรับบัญญัติละหมาดจากพระองค์หลังม่าน อิลัยฮิยัศอะดุลกะลิมุลฏอยยิบุ ถ้อยคำที่ดีงามนั้นจะขึ้นไปสู่พระองค์จากอัลกุรอานซูเราะห์ฟาติรอายะที่สิบ พระองค์ทรงอยู่บนฟ้า อะอามินตุมมันฟิสสมาอิอันยัคซิฟบิกุมุลอัรฎฟะอิซาฮิยะตะมูร พวกเจ้าจะปลอดภัยแล้วหรือ จากการที่ผู้ที่อยู่ณฟากฟ้าจะให้แผ่นดินสูบพวกเจ้าแล้วขณะนั้นมันจะหวั่นไหวจากอัลกุรอานซูเราะห์อัลมุลกอายะที่สิบหก ยะคอฟูนร็อบบะฮุมมินฟอกิฮิมวะยัฟอะลูนมายุมะรูน พวกเขามาลาอิกะฮ์จะกลัวพระผู้อภิบาลของพวกเขาที่อยู่เหนือพวกเขาและพวกเขาปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาถูกบัญชาจากอัลกุรอานซูเราะห์อันนะฮ์อายะที่ ห้าสิบ หลักฐานจากคำสอนของท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่าน ขณะที่ท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่านกำลังคุตบะห์ แสดงธรรมเทศนาในฮัจญ์วะดาฮัจญ์ครั้งสุดท้ายของท่าน ท่านได้ถามผู้คนทั้งหลายว่า ฉันได้เผยแผ่แล้วหรือยัง พวกเขาก็ตอบว่าทำแล้วท่านก็พูดว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงเป็นเป็นพยานด้วย พลางชี้นิ้วไปบนฟ้า ท่านได้ถามทาสหญิงคนหนึ่งว่าอัลลอฮ์อยู่ไหน นางก็ตอบว่าอยู่บนฟ้า ท่านถามอีกว่าฉันคือใครนางก็ตอบว่าคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ ท่านก็กล่าวแก่นายทาสของนางว่าปลดปล่อยนางเถิดเพราะนาง หลักฐานจากอิจมะบรรดาสลัฟได้มีความเห็นตรงกันว่า อัลลอฮ์ด้วยอาตมันซาตของพระองค์อยู่บนฟ้าดังที่ท่านอัซซะฮะบี ได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านที่ชื่ออันอูลู ลิลอาลียิลคอฟฟาร์ หลักฐานจากสัญชาตญาณอันบริสุทธิ์ เมื่อคนเราอยู่ในช่วงเวลาวิกฤตอยู่ในนาทีเป็นนาทีตายเราจะหันหน้าสู่ฟากฟ้าหวังคนช่วยเหลือให้ตนเองรอดพ้นจากวิกฤตที่กำลังประสบ การไม่เชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าเป็นความเชื่อของฟิรเอาน์ เพราะเมื่อฟิรเอาน์ได้ยินจากท่านศาสดามูซาขอรับประทานความสันติแด่ท่านว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าฟาโรห์ก็กล่าวหาว่าท่านศาสดามูซาขอรับประทานความสันติแด่ท่านนั้นโกหก وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إليه موسى وإني لأظنه من الكاذبين และฟิรอูนกล่าวว่า โอ้ปงบริพารเอ๋ย ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้าอื่นใดสำหรับพวกท่านนอกจากฉัน ฮามานเอ๋ยจงเผาดินให้ฉันและสร้างโครงสูงระฟ้า เพื่อที่ฉันจะได้ขึ้นไปดูพระเจ้าของมูซาและแท้จริงฉันคิดว่าเขานั้นอยู่ในหมู่ผู้กล่าวเท็จ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลกอซอสอายะที่สามสิบแปด ต้องภูมิใจกับความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ การเป็นมุสลิมไม่ใช่ความต่ำต้อยไม่ใช่เรื่องน่าอาย หากแต่เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ เป็นเกียรติและความสูงส่ง มุสลิมจึงไม่ควรอายที่จะแสดงภาพลักษณ์ของการเป็นมุสลิม มุสลิมชายไม่อายที่จะไว้เครา ไม่อายที่จะนุ่งผ้าสูงกว่าตาตุ่ม มุสลิมะไม่อายที่จะคลุมศีรษะปกปิดร่างกาย วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอาลาวนะอินกุนตุมมุมินีน และพวกเจ้าจงอย่าท้อแท้ และจงอย่าเสียใจ และพวกเจ้านั้นคือผู้ที่สูงส่งยิ่ง หากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธา จากอัลกุรอานซูเราะห์อาลีอิมรอน อายะที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب ชีวิตความเป็นอยู่แห่งโลกนี้นั้นได้ถูกประดับให้สวยงามแก่ผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย และพวกเขายังเย้ยหยันบรรดาผู้ที่ศรัทธาด้วย แต่บรรดาผู้ยำเกรงนั้นเหนือกว่าพวกเขาในวันกิยามะห์ และอัลลอฮ์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยปราศจากการคำนวณนับ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยสิบสอง ข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม เราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงสูงส่งที่สุดในทุกด้าน ทุกสถานะ และเราต้องขจัดความเชื่อที่เป็นการสร้างความมัวหมอง และด้านลบที่มีต่ออัลลอฮ์ออกไปจากหัวใจของเราให้หมด อัลลอฮ์ทรงสูงส่ง ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์ เราต้องให้เกียรติอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งอื่น และยอมสยบให้กับอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เราต้องให้เกียรติอัลกุรอานคำพูดของอัลลอฮ์ไม่ขัดคำสั่ง ไม่วิพากษ์วิจารณ์เสียหาย และไม่วางสิ่งใดทับไว้บนอัลกุรอาน เราต้องให้เกียรติผู้รู้ที่เชิดชูคำสอน